ไม่เขาเขียนนะจะได้ไม่
เอามาสักอีกสักตัวตัวเลขนี่อะไร
นี่ไงของน้องนี่ของน้องดาวนี่ไงคะ29 11
เหมือนกับเขา
ที่ปีรวมอันนี้178314
ถ้าดูปีต้องเปลี่ยน
1 มีนาวันศุกร์ปีนี้
ถามเขาดูเขา
ปีนี้วันศุกร์เว้ย
เอาไปเขาบอกไม่ได้ดูปีใช่ไหมแต่เดือนนี้แต่เดือนนี้
ทำไมตัวเล็ก
ปีนี้ นี้เท่าไหร่ก็เปลี่ยนแต่ปีเขาบอกเนี้ย ใช่เหมือนกัน
อะไรนะคะ
เออว่าปี
เลขคุ้น
ถ้าวันเกิดยังไม่ถึงก็คือใช้ 2023 แต่ถ้าเลยไปแล้ว อย่างพี่เขาเกิดกุมภาเลยมาแล้วก็คือใช้ปีนี้เลย 24
เลข
อย่างพวกเราวันเกิดยังไม่ถึงใช่ไหมตัวเองก็ต้องใช้ 23
ของส้มของส้มของคุณส้ม
เขาเขียน
ความจริงปัญญาเนี่ยจะเป็นเลขใหม่เลยเนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจยังคะ
เพราะว่าเขา
เปลี่ยนวันถ้าไม่นั่นถามเลย
อ๋อไม่ใช่เราเลขตัวหลังสิ
เนี่ยเดี๋ยวพี่พอตุ้ย
นี่แหละ แกจะเขียนอย่างเงี้ยให้
ของส้มอาจารย์ตุ้ย
เอ๊ะ ไอ้นี่เป็นรับคนมันไม่โผล่มา
ที่เดินไปถามเนี่ยยังไงนะคะ
ผู้ชายอะนั่งอยู่ข้างในนั่นนะคะ
เหรอ
เขาบอกมาหาอาจารย์หนูก็นึกว่ามาเรียน
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจับมาเรียน
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะสอนแบบเนี้ย
เห็นแกกินกาแฟชม
เราก็เลยเอาคนละแบบ
คนที่อาจารย์ส่งค่ารถให้
ใช่
หนูก็ถามเขาว่ามาเรียนเปล่าเขาบอกเปล่าอ่ะแล้วเราบอกงงมานั่งอยู่ตรงเนี้ย เดือนนี้นะ
วิธีนะครับเราดูเรา เอาปีเดือนวันของเราตั้งไปก่อน
เนี่ย
เราอยากรู้ปีเราเปลี่ยนปี ว่าเราอยากรู้ว่า ปีนี้ เขาเรียกว่าเราจะตกรหัสอะไรนะครับ
เสียงไม่ใส
ปีนี้เราจะตกรหัสอะไรปีนี้ปีอะไรครับ
2024
2024
2024เนาะ ใช่ไหมเราก็เอาเดือนเกิดของเราใส่เข้าไปตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ รวมมาก็ได้8 8เป็น
8กับ
8บวก6เป็นเท่าไหร่ครับ
14 15 16 17 18
17 18 6 1 8 9เพราะนั้นปีนี้เนี่ย ของคุณส้มเนี่ย ปี24ที่ตก189เนี่ย ภาระเยอะ มีภาระเยอะแต่ที่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรแล้วก็2025
189ภาระเยอะ
ตัวนี้ก็เป็น06
เยอะจริง
นี่ก็เป็น22ใช่ไหมฮะ มันก็จะตก19101ถ้าเราอยากรู้ปีต่อไป อยากรู้ปีไหนเราก็ใส่เข้าไปปีนั้นนะครับก็เป็น2026รวมกันออกมา
ก็บวกแค่หนึ่ง
ครับมันก็บวกเข้าไป
ก็เป็น20ก็เป็น20 20แล้วก็2ใช่ไหม
อันนี้ก็แบบเดียวกันเห็นไหมฮะเราจะเปลี่ยนเฉพาะปี พอเข้าใจหรือยังครับ
ครับ
อันนี้เฉพาะปีอย่างเดียว
เปลี่ยนเฉพาะปีถ้าเราอยากจะรู้เดือน นะครับ เราอยากจะรู้เดือน เราอยากจะรู้เดือน
ยึดปีไว้
เราก็เอา1978เราอยากรู้เดือนเอาเดือนนี้เดือนอะไรฮะเดือนกุมภา
เดือน 2 กุมภา
02เห็นไหมได้เท่าไหร่ครับอันนี้25 26 27
25 27
ของคนอื่น
27
27 บวก 4 31 314
28 29 30 31
314
314เราอยากรู้เดือน
เดือนมีนาก็03มันก็จะบวก 1
เมษา 04 05 06
แบบนี้
นะฮะตรงนี้มันก็จะตก3 2 5 3 3 6 3 4 7 3 5 8เพราะฉะนั้น <coughs> เดือนนี้เดือนกุมภามีนา มกรากุมภามีนาเมษา
บวกทีละตัว
พฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนานี่พี่ส้มตก358 358คือรหัสเสร็จรหัสเท่าแก่เพราะฉะนั้นจะทำอะไรทำธุรกิจทำการอะไรก็ต้องเดือนมิถุนาเราหาเราก็คำนวณไปทั้ง12เดือนเลยนะฮะคำนวณไปเลยเดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11เดือน12เราก็เขียนใส่ปฏิทินเอาไว้ว่าเดือนไหนเป็นเดือนเฮงถ้าเดือนไหนตกเลข6นี่เรามันเป็นเลขเสียสละ
แต่ตัวคู่เหรอ
ถ้าตกเลข9เดือนนั้นเราควรไปทำบุญเลขนี้มันจะต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นนะครับตกเลข5เดินทางอย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้า303นี่ยังไงคะ303
303คือ
19101ทั้งบนทั้งล่าง
คือเป็นรหัสเขาเรียกรหัสมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด
อ๋อเดือนหน้าเนี่ยเบนเนี่ยเนี่ยเดือนหน้าเบนเนี่ย
คือต้อง
เอาวิชานี้แหละไปทำ
เรียนรู้ให้มันละเอียดขึ้น
เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
เดือนหน้ามาอีกรอบได้นะคะ
ทำอะไรต่างๆให้เรียนรู้ให้มันละเอียด
เดือนหน้าต้นอาทิตย์เลย
แล้วเราจะดูเลข
จ่อยอยู่ในอะไร
นี่คืออะไรครับ
จ่อย
เลข7นี่ก็คือเลขแห่งความโชคดีเพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยพฤษภาถ้าจะคิดทำอะไรก็ให้คิดไว้เลยนะครับเหมือนกับจะสร้างบ้านก็ลงเสาเอกเสาโทไว้เลยสร้างให้เสร็จ
อยู่หลังห้องนะ
เราเช็คไปอย่างนี้นี่เราดูวัน
จ่อยเราไม่รู้จัก
เพิ่มเติมใช่ป่ะ
ดูวันแล้วก็เปลี่ยนวัน
ไม่ได้ไปขับรถนี่
303
แกมาขับรถ
ให้มากขึ้น
แล้วก็มา
เนี่ยแหละเดือน
ที่ทางใต้ทุดงอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น
วันนี้20
เราออกพิโลกใช่ไหมแต่เราน้องแกมาขับรถตอนไหนนครสวรรค์
ตรงนี้ก็1978
อ๋อสมัยแจ็ค
31
อ๋อ แล้วคนละคน
33
เดี๋ยวต้องมาดูนี่มาดู
วันนี้ต้องเสียสละ ใครให้นวดให้ต้องไปนวดให้เขา แต่พรุ่งนี้ วันที่เท่าไหร่ครับวันที่21มันจะตก34347แล้ว
อาจารย์1978นั่นปีเกิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปีเกิดไงเราเปลี่ยนแค่วันไง
ของส้มค่ะของป้า
ของน้องตั้มค่ะอันนี้
78
อ๋อของตั้ม
อ๋อแล้วจะนวดให้ใครไปซื้อกาแฟมาเลี้ยงทุกคน
ส้ม68ค่ะพี่ส้มอ่ะ
เขาบอกต้องสละ
ส้ม68
ไม่อันนี้ก็ให้
เขายกตัวอย่างเขายกตัวอย่าง
ไปใช่ไหม
มันมุดเข้าไปแล้ว
อย่างนี้เขาตก
โอ้ห่างกัน10 ปี
เขาตกเลข7อันนี้ก็เป็น วันที่2
347เนี่ย
เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อวันไหนครับ
358
21ครับ
ไปซื้อวันที่22หรือวันที่21
21ค่ะ
แต่ถ้าไปซื้อวันนี้
ไม่ได้
ขาดทุนเลข6ไง เลข6เสียสละไง เจ้ามือกินเลข7โชคดีเลข8เลข8เลขเท่าแก่เพราะฉะนั้น จะไปซื้อเราก็ไล่เลยว่า
7โชคดี 8
ดูเลิกเหมือนกันครับเราจะเอาเลิกวันไหนเราก็ดู เลิกอย่างเงี้ย
ก็ดูเป็นวันไป
ดูเลิกด้วยตัวเองด้วย แล้วก็คำนวณปุ๊บปุ๊บตุ้ยเลยเขียนใส่ปฏิทินไว้ ว่าวันนี้ปุ๊บ ตกเลขอะไรตกรหัสอะไร
เลข9ต้องทำบุญ
ก็มีคนหนึ่งเขาไปซื้อที่ดิน เขาเอาเจ้าของที่ดิน <coughs> รู้วันเกิด รู้วันเดือนปีเกิดเจ้าของที่ดิน เขาก็ไปซื้อ <coughs> ไปเจรจาซื้อ ในวันที่เจ้าของที่ดินตกเลข6
ตกเลข2นี่คือเป็น
ต้องเปลี่ยนแค่วัน
ที่อะไรที่ลังเล
ไปต่อราคาไงเขาก็ให้
ใจดีใจดีเหมือนกันเลย
วันอ่ะเปลี่ยนแค่วัน
ก็คือ
เราใช้วิธีนี้เพื่อประสบความสำเร็จนะครับ
เอาใหม่1978ก็สี่ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ครับ เราอยากรู้เดือนเราก็ดูว่าเดือนไหนเป็นเดือนที่เราประสบความสำเร็จ
ไล่บอก
เดือนไหนถ้าตกเลข6เดือนนั้นเราอย่าไปทำ อย่าไปให้ใครยืมตังค์
เลข 6เสียสละว่าง่ายๆอ่ะ ตก6เนี่ยเสียสละไม่ดี เอาเป็นว่า7โชคดี8เท่าแก่
เขียนใส่ปฏิทินในที่นั่นไง เขียนใส่เลย
เขียนใส่เลยโอเค
เขียนทั้งวันลงไปเลยวันมันจะเหมือนกันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31นะ
เหมือนกับหา
เราคำนวณเลย
บางเป็นว่านะ
แต่ก่อนพ่อตุ้ยเขียนปุ๊บพ่อตุ้ยติดไว้ที่หน้าประตูห้องนอนเลย ก่อนออกจากบ้าน ตกรหัสอะไร เลข6นี่
จะไปไหน
ไปไหนละ
อ๋อวันอ๋อเลข6ไม่ต้องไปไหนเสียเงินแน่
ไปออกหน่วยนวด
ใครจะมายืมตังค์ไม่ต้องมา
บอกว่าถ้าตกเลขหกต้องไปนวดครับ
ต้องไปนวดต้องไป
ออกหน่วยนวด
ทำบุญ
ต้องไปทำบุญต้องไปเสียสละ
แล้วก็
ถ้าตกเลข5ก็ไปเที่ยวเลย
แล้วก็
เลข5ไปเที่ยวเพราะอะไรอ่ะ
เลข7ก็ไปเรียนรู้อะไร เลข7นี่มันเป็นเลขแห่งความโชคดี
เราต้องเสียสละ
เสียสองเด้งเลย โปรตุ้ยครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะเกี่ยวกับการศึกษาหรือการวางเลิกยามอะไรเงี้ยจะตกตัวเลขอะไรที่
เลข7เนี่ยเลข7เลข8เนี่ย
อ๋อ7 8
3 4 7นี่หมายถึงว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา
วัน
วันครับ
นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงการที่หน้าที่การงานของเราไปในทางที่ดี เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ซื้อนี่เลย3
นวลหวยวันนั้นเลยซื้อเลย
อันนี้มันได้อันนั้น
เลข4ก็มัน <coughs> เลข4ก็พาครอบครัวไป กินข้าวไปเที่ยว
เลข4พาครอบครัวไปเที่ยวไปกิน
มันอยู่ที่ว่ามันตก314หรือ134 314 314หมายความว่าเรา
314เราต้องเป็นผู้นำ
มีงานมีการอะไรต่างๆเราจะพัฒนาฝีมือพัฒนาร้านเราไง
ถ้าเริ่มต้นด้วย3ก็ต้องเป็นนักพัฒนา
ใช่
นักพูดนักอะไร
ครับมันจะ314
ถ้าเป็น134
กับ134คือไอ้ตรงสามเหลี่ยมนี่นะครับ เราดูไอ้ตัวนี้เป็นหลักนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนี่คืออันที่สอง
วันนี้ทั้งวัน
อันนี้เลข3นำหน้านั่นหมายถึงว่า
วันนี้ต้องซื้อแล้ววันนี้ต้องซื้อของมาเลี้ยงเพื่อน
งาน หน้าที่การงานของเรานี่มัน
วันนี้ต้อง
สภาวะแวดล้อมมันพาให้เราเปลี่ยนแปลง แต่ตัวนี้เราเป็นคนเปลี่ยนแปลง ตัวพัฒนา
13เราเป็นผู้เปลี่ยนแปลง
ใช่เราเป็นตัวกระทำแต่31นี่มัน สภาวะแวดล้อมเข้ามาทำให้เราต้องพัฒนา เพราะงั้นเราไม่ทันเขา
วันที่20 19 20 21 22 23
แม่ไวว่าตั้งวันได้กี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งเลยตั้งให้ครบ
บวก1บวก1บวก
ตั้งให้ครบวันที่31เลย
สองลง
เขามาตั้งนี้
นะ
6 8อ๋อต้องซื้อหวยวันนี้สิ
ใครเลข7บ้างครับ
แล้วก็ไล่เดือน
ครับ
ถ้าเลข7เป็นความโชคดีไม่ว่าจะเป็น
27 2 57
ต้องตั้งพศเรา
เล่นหวยเล่ากัน
เล่นไม่เป็น
แฮ่เดี๋ยวสอน
ลง7ลง8นี่ซื้อหวยได้เลย ตุ้ยก็
วิธีคำนวณเหรอคะ
คำนวณอะไรคำนวณหวยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละที่ไม่นับถือโปรตุ้ยก็วิธี
คำนวณหวยนี่นะโปรตุ้ยบอกไม่ถึง5 นาทีนะแต่กว่าที่โปรตุ้ยจะคิดได้ใน3 ปี
โอ้
เข้าอย่างละตัว
รีบบอกเลยค่ะ
ไม่
รีบได้ถ่ายทอดเลยที่วันนั้นหนูถามไปในเฟซไงว่าคิดยังไงอ่ะ
ใช้วิธีเดียวกับคำนวณ lucky number ใช่ไหม
ก็มีส่วน
เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวก็จะดูตำรา
ใช้คล้ายๆกันนะครับ
ตำราที่บ้านนี่นะภูเก็ตเอ้ยพัทยาหรือโปภูเก็ต
เมืองนอก
สวิตเลยเหรอ
คำนวณเอาไว้อยู่
วันนี้ออกมานี่ที่บ้านอาจารย์เป็นเลขอะไรคะวันนี้เป็นผู้ให้หรือเปล่าคะ
ฉลาดถามฉลาดถาม
รู้ทันแล้วรู้ทันแล้ว
ฉลาดถามเลย
โอ้เอาใหม่ที่1968
ที่เขาพูดเนี่ย
ตั้งของเราเนี่ย
เขาบอก
968แล้วก็
ไทยเขาพูดถึงไทยนี่ที่เขาถาม
จะดูวันหรือดูปีอ่ะหรือดูเดือน
ดูวันก่อน
ก็คือความคิด
แล้วเราก็ไล่ตั้งแต่วันที่ 1เลย
เปลี่ยนแต่วันที่
จนถึงวันที่31เลยไง
เดี๋ยวถามเขาก่อนก็ได้นะเพื่อความชัวร์
เดือน
อันนี้เป็นเดือนก็ได้เดือน
โปคะเบนถามนิดนึงค่ะไอที่สอนเนี่ยค่ะให้ดูเป็นวันเกิดไทยหรือจีนคะ
ดูทั้งสองเนี่ย
อันนี้
ที่สอนเนี่ยค่ะ
ดูทั้งไอ้ปี
ดูทั้งสองอย่าง
คริสต์ศักราชแล้วก็
ความคิดกับการกระทำ
การกระทำไง
อ๋อดูทั้งสอง
แล้วเราก็ใช้ตัวนี้เปรียบเทียบ
โอเคค่ะ
นะครับใช้ตัวนี้
ก็จะได้วันหนึ่งก็จะได้ตัวเลขถ้าสมมติดูวันก็จะได้ตัวเลขมาสองตัว
ใช่
ความคิดและการกระทำ
กระทำนี่หมายถึงว่าเราลงมือทำเราได้ตังค์ช่วงตกเลข8เนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ้าด้านนี้ก็คิดอะไรคิดแล้วได้ตังค์ ถ้าไปตกอยู่ปีจีนเนี่ยทำอะไรแล้วทำได้ตังค์
ค่ะ
3 6
นะก็ดูทั้งสอง
ต้องพยายามจำคำว่า
ถ้าคิดแล้วได้ตังค์ แต่ก็ต้องลงมือทำถึงจะได้จริง
ลงมือทำสมมติว่าเรามองปุ๊บเราคิดแล้วเรารู้ เราโชคดีแล้วเราหาหนทางเจอแล้วใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรเราก็ไปดูปีจีนว่าปีจีนตกเลข8วันไหนทำวันนั้นแหละ เราก็จะประสบความสำเร็จ นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาดูเปรียบเทียบสองอันให้ได้
ถ้าฝั่งบวกเป็นความคิดฝั่งลบเป็นการกระทำถ้าเกิดว่าฝั่งคิดเนี่ยมันก็คือ178ถ้าเกิดสมมุติว่าฝั่งลบฝั่งการกระทำเนี่ยมันคือ202อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้202นี่ปุตุ้ยจะส่วนมากจะตีเป็นเกี่ยวกับเรื่องของต้องการความช่วยเหลือ ต้องการที่พึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็หรือด้านความรักก็
รอไว้ด้วยนะ
ต้องการความรักที่จริงจัง
เอามาส่องดิ
แต่ส่วนมาก202จะมีปัญหาเรื่องความรักเยอะ
กางเต็นท์
ความรักไม่ค่อยสมหวัง
เต็นท์มีนะแต่หมอนสภาพปูนอน
202นี่คนนี้จะเจ้าชู้ มีความรู้สึกว่าในสายตาคนอื่นดูว่าเจ้าชู้แต่ที่จริงเขาต้องการ เขาขาดความอบอุ่นต้องการที่พึ่ง ต้องการคนที่จริง คนนี้ก็ไม่ใช่คือมันจะมีมาให้เลือกคือเขาจะลังเลสงสัย คนนี้ใช่หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยคนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่
น้ำเล็กนี่เขาดูผลขนม
เนี่ย202เพราะว่าเขายังบางทีเขาถ้าเขาอยู่ระยะที่4นั้นเขาตัดสินใจได้
จะเปลี่ยน
วันนี้รู้แล้วยังครับว่าวันไหนเป็นฤกษ์ดีของเรา ลองทำดูนะครับ
ปีพศเราก็เลื่อนปี
ก็
เวลานี้ราคา
มี <coughs> พวกเนี้ย <coughs> โปรตุ้ยเวลาดูเนี่ยดูปีเนี่ยโปรตุ้ยจะ ย้อนดู
อดีต
เขาสักปีสองปีว่าปีที่แล้วคุณเจอปัญหานี้เปิดปัญหานี้ใช่ไหม เขาถ้าบอกใช่ก็คืออนาคตก็คือใช่แล้ว
เช็คก่อน
เราเวลาเราจะดูย้อนหลังเราก็แค่ลบหนึ่ง หรือถ้าไม่มั่นใจก็ตั้งพศ ลบไป นะครับ2024ก็เป็น2023 2022อย่างนี้ไป
ก็คือเวลาทำเราก็ต้องทำบวกลบคู่กันต้องทำด้วยกันทำใช่ไหมคะ
ไม่ลบสักปีสองปีก็พอละ ดูย้อนหลังปีสองปีก็พอละ ดู3 ปีมันก็จำไม่ค่อยได้ละ เกิน3 ปีก็จำไม่ได้แล้ว <coughs> อนาคตเหมือนกัน มีอะไร สงสัยตัวนี้มันจะเข้าสู่กายจิตวิญญาณ นะครับ จะใช้เป็นการคำนวณกายจิตวิญญาณเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาเรียน ถ้าตรงนี้เข้าใจก็จะเข้าใจกายจิตวิญญาณได้ดีเลย นะครับ ตัวตุ้ย จะคำนวณกายจิตวิญญาณ
นี่ก็ได้ย้อนหลัง
เป็นไฮไลท์ของการถอดรหัสชีวิตเลย ซึ่งเขาจะบอกว่าโอ้โหแม่นมากแม่นมากก็เนี่ยเพราะว่าเราดูกายจิตวิญญาณ ดูตรงนี้ให้เข้าใจ มีอะไรที่อยากจะ
ใต้ต้นไม้
ถามหรือเปล่าครับ
ผมใส่สีแดงไม่ได้ ใส่สีแดงแล้วมันขม
ใช่
เนี่ยใส่แล้วดูดำ
เป็นปี
ดูเดือนดูวัน
เนี่ย
เราอยากดูปีนี้เราเป็นยังไงบางทีบางคนที่บางทีตก
ที่บ้านว่าใคร เสียชีวิต
ปีตก189อย่างเงี้ย
เราดูแล
เราก็มาดูเอ๊ะมันก็จะต้องมี
ไม่รู้วันที่จะเกี่ยวไหมเพราะเราก็เกิดวันที่
วันดีสำหรับเรา
ใช่ไหมแล้วก็เราก็อยู่กับ อาม่าอยู่อะไรบ้านนั้นคือนอนกับเขาอะไรกับเขาตั้งแต่นั้น
เอารักลงแล้วก็เอาทองแปะ
แต่ของเราไม่มี
ก็
ต้องมีทางเดียว
โอเคยัง
เจอหรือยังครับ
โอเคยัง
เจอหรือยัง
อยู่กันหรือยังเนี่ย
เคลือบเรซินมา
หิวกันหรือยัง
ลงรักใส่แล้วก็เคลือบเรซิน
เหลือเวลากี่นาที กี่นาทีแล้วตอนนี้
อีก10 นาที
11 นาที
10 นาทีมีคำถามอะไรไหม
51
โอ้แต่ละรุ่นนี้เข้าใจหมดเลย เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาขึ้นอะไรนะ
ไม่รู้จะถามอะไร
ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะขึ้นอะไรนะกายจิตวิญญาณขยับ
มันงงความหมายเลยไม่รู้จะถามอะไร
อะไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเรียนไวก็จะมีของแถม ถ้าเรียนไม่ไวก็มีของ
คนละเอียด
ไม่มีแถม
น้องบอยมันนี่มันเรียน
โอเคหายใจลึกๆนะเดี๋ยวเราก็จะได้พักผ่อนแล้วนะเอา ไม่เป็นไรไปทำบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวก็จะนี่โดยเฉพาะ
ผมเป็นนางกัน
ดูปีดูเดือนดูวันเนี่ยสมมติเราถ้าอาตมาดูเนี่ยดูแค่เอาเดี๋ยวเราแค่เอาแค่ปีแค่นั้นแหละเดือนวันไม่ต้องไปดูละเอียดมากเกินไป แต่แล้วแต่บางคนเนี่ยครับโปรตุ้ยเนี่ยแกจะไปแนะนำให้ไปดูอะไรนะเดือนนี้วันนี้อะไรเนี่ยโหไปดูวันไหนเลข8เนี่ยก็เตรียมตัวเถอะไปดูเถอะเป็นแผงไหนอร่อย ไปจับไปเลยตัดสินใจเลย นะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรถามแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายโมงนะมาเจอกันที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมเดี๋ยวเอาไปในห้องดีกว่าเพราะว่าแดดมันจะหมุนมาทางนี้ละ เราไม่ต้องกลัวแดดอยู่ใต้ฟ้า อะไรนะอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวฝนทำไมนะเพราะว่าเราแดดมาไล่เราเราก็หมุนไปย้ายไปในห้องนะ เพราะว่ามาชอบเรียนใต้ต้นไม้เนี่ยมีพลัง energy ดี เอ้า
ทั้งนั้นเลย
ลืมไปเดี๋ยวขอคนสุดท้ายละ
พลังเต็มหลัง
คนสุดท้าย ทำไมคนสุดท้ายถึงอยากจะให้อาตมาดูมากเลย
27 9เหรอ
เจ้าปัญญา เจ้าปัญญา
ไอ้หนูน้อยเจ้าปัญหา
เจ้าปัญญา เราจะอ๋อเลยนะเราจะอ๋อเลยว่าทำไมเจ้าปัญญามันถึงจะมาเนี่ยเพราะอะไรนะ เรามาดู ถ้าปัญญาตกเลข235 202
ต้องเรียกด็อกเตอร์แล้วนะยาย ยายต้องเรียกด็อกเตอร์แล้วนะ
202 อันนี้ก็246อันนี้ก็19101
โอ้โห
19101โอ้
ด็อกเตอร์เดี๋ยวดูให้ด้วยนะด็อกเตอร์
ใช่ เห็นไหม เลข5อันนี้จะเป็นด้านบวกใช่ไหม เลข5เดินทางนะแม่ยายไปไหนก็ไปตามยายเลย
อืมเดินทาง
ไปมานานแล้ว
ยายเดินทางตลอดเป็นปีเลย
อืม
ไปทั้งปีเลย
วันหนึ่งอยู่โรงเรียนไม่รู้กี่วันไม่รู้นอกนั้นเดินทางยายสอนหมด
อ๋อถ้าตกห้าคือเดินทาง
ยายถูกใจค่ะยายถูกใจ
เลย เดินทางไม่อยากจะเดินจะเป็นต้องเดินนะที่จริงเขาอยากไปไหนไม่ไปเลยแต่จะอยู่โรงเรียนยายดึงมาก็จำเป็นต้องไปตามยาย
นี
อัน่นี้เป็นความคิดเห็นไหม ความคิดเพราะการกระทำเห็นไหม
แต่ความเป็นจริง
วันนี้อะไรนะ เลข6เห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวก็ต้องมาเรียนรู้อะไรนะ
ต้องเสียสละ
เรื่องการแพทย์เรื่องการหมอเรื่องอะไรเห็นไหมและจุดสำคัญนี้คือเดือนนี้เห็นไหมวันนี้โอ้โหเป็นไงบ้างเดือนนี้ ความคิดนี่ไม่อยากจะไปไม่อยากจะทำไม่อยากอะไรแต่การกระทำเห็นไหม ต้องมาละ
ที่68อะเหรอ
19101เห็นไหมโอ้มาเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยมาเปิดตางเปิดเลยละเพราะว่าเนี่ยเขามี279อะไรเนี่ยไหมโอกาสเขามีมากเลย
อ่า ที่ 68 แล้วอันนี้ ไม่ใช่อันนี้เลขตัวเองอันนี้เลขเรา
บางคนนะจะมาเรียนตัวน้อยๆเนี่ยจะมาเรียน
วันที่อันนั้นวันที่เกิด
ตัวเลขมาเรียน บวกลบคูณหารอะไรเนี่ยไม่รู้อันนี้ยายบวกให้หรือใครบวกให้ไม่รู้แกบวกให้เมื่อกี้แกบวกให้แต่มาไม่รู้อ่านออกเปล่าไม่รู้เห็นไหม
มันไม่เกี่ยว แต่ปฏิบัติธรรมอะมันตกเลขไอ้นี่อยู่แล้วของเรานั่นน่ะ นั่นน่ะเราตกอยู่แล้ว ก็เนี่ยไม่มาเรียนเราก็ไปบวช
เขียน
บวชแล้วก็จบพร้อมกันด้วยเนี่ย
ใช่นี่เราเขียนหน่อย
24 25เหมือนกัน
ตัวอย่างเลขเลยอ่ะบวกถูกไหมอ่ะ
เห็นต้องบอกเพื่อน มาวัด
เห็นไหมเนี่ยมันตก19101เนี่ยเด็กคนนี้ก็เลย มันดึงดูดมาที่นี่เลยพลังแรงดึงดูดเห็นไหม
นี่
เป็น ลูกก้นหม้อเลยเนี่ย
งวดหน้าเลขอะไรบอกดิ
ก้นกุฏิเลย โอเคไหมเนี่ยต้องเป็นตัวของตัวเองกินข้าวเองล้างจานเองทำเองต้องฝึกทุกอย่างต้องทำเองเพราะว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ
โอ้ใช่
ยายทำให้หมดเลยอ่ะ
ยายช่วย
เนี่ยใช่ไหม
ยายสอน
ยายไม่สอนเลยยาย
ต้องยายต้องปล่อยให้ทำเองเพราะว่าตกเลขหนึ่งนี่ต้องให้เขาทำเองถ้าเลขสองนี่เขาจะไม่แน่อาจจะให้คนช่วย นะโอเคพอละ
ปีหน้า
เอาให้พร อายะถาไหมลุกขึ้นมา ให้พร เจ้าภาพหน่อยวันนี้ วันนี้เป็นหลวงพ่อเขียวหลวงพ่อจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
เอารับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ยะถา บริทิสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิชิตังวัติตังตุมังหิปเมวะยะมิชันตุสัพเพปุริสุสังกปาจันโทปะระโรโสยะถามณิโชติสัสโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมัตเตภวัต
ไม่พนมมือด้วย สัพพะโลโกวินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง
ทันโนทีคายุโกภวัตอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธา
อโนสัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
ปัจจ สัทธาสติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา สัทธาโสถีภวันตุเตโอเคสาธุ
เป่งเป้ง
สาธ
โอ้โหอันนี้เป็นหลวงพ่อเขียุวนะเนี่ย หลวงพ่อเขียว
ไม่ป่วย
นะ เอาก็ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอาลืมไหว้พระหันหน้าไปอรหังสัมมาสัมพุทโธ
ยังไม่หกครั้งเลย
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ เอาหลวงพ่อเขียวเชิญไปรับประทานอาหารได้แล้ว
เป็นคน
อ้าวเก็บ อันนี้ด้วยนะ